ดูจากสภาพของลูกสูบนะมันไหม้เลยนะครับซึ่งรถคันนี้เกิดโอเวอร์ฮีทนะครับโอเวอร์ฮีทอยู่บนทางด่วนนะครับซึ่งควันเนี่ยออกตรงท่อยเสียเนี่ยอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นที่รุนแรงนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันถูกอ่ามันมันรั่วเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับเนื่องจากว่าพอเครื่องมันโอเวอร์ฮีทเนี่ยฝาสูบมันจะโก่งขึ้นนะครับแล้วก็มันทําให้ ปะเกนฝาสูบเนี่ยไม่สามารถปิดแรงดันของน้ำมันเครื่องนะแรงดันของน้ำมันเครื่องจึงรั่วเข้าไปที่ห้องเผาไหม้ทําให้น้ำมันเครื่องถูกเผาและกลายเป็นควันสีขาว F4 ที่ติดตามผมนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งจอบนะเป็นของ Mazda 3นะครับตัวนี้ Mazda 3รอาอาการของเขาคือโอฮีทนะครับโอฮีทเครื่องน็อกดับนะครับรถคันนี้ยกรถมาจากทางด่วนเลยนะครับก็ลงมาก็ ผม,ผมสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับพอตอนมาเนี่ยคือสตาร์ทไม่ติดนะครับเนื่องจากว่ากําลังอัดของมันเนี่ยรั่วเข้าไปที่น้ําหล่อยเย็นนะครับการที่มันโอเวอร์ฮีทเนี่ยมันก็เกิดหลายๆปัจจัยนะครับม,มันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายได้นะครับผมเคยบอกนะครับว่าถ้าเครื่องยนต์มันเริ่มมีความร้อนเลยเครื่องหนึ่งนะครับแอร์มันจะไม่เย็นนะครับ อันดับแรกแอร์จะไม่เย็นนะครับอันดับ2เนี่ยเครื่องยนต์มันจะมีการเข็งนะครับเนื่องจากว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะครับพอมันมันเขกสุดๆมันก็จะดับไปเลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันร้อนเนี่ยมันจะทําให้ตัวฝาสูบเนี่ยมันโกมันผิดรูปมันไม่ไม่สามารถที่จะปิดไปแนบสนิทกับประกันฝาสูบซึ่งประกันฝาสูบชั้นล่างมันก็จะไปแนบสนิทกับเสื้อสูบนะครับ ถ้าเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดการโก่งตัวเกิดการยกตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทําให้กําลังอัดของเครื่องยนต์เนี่ยเล็ดรอดเข้าไปในสู่ในระบบอีกระบบหนึง่งไม่ไว่าจะเป็นระบบน้ํามันหล่อเลื่อนไม่ว่าจะเป็นระบบน้ําหล่อเย็นนะครับหลักๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยมันจะกั้นห้องไว้นะครับมีห้องกําลังอัดของเครื่องยนต์ก็คือห้องลูกสูบนะห้องลูกสูบเนี่ยก็จะทําการอัด ซึ่งมันก็จะมีค่าความร้อนนะครับแล้วก็กับลังอัดหรือว่าเพชเชอร์ที่สูงมากๆเลยนะครับซึ่งสูงขนาดไหนนี่ก็ผมว่าเยอะเลยนะครับเยอะกระทั่งถ้าเราถอดหัวเทียนแล้วคลายหัวเทียนออกนะครับแล้วเราเราสตา art เครื่องโดยที่เครื่องยังไม่ติดนะครับหัวเทียนนี่มันจะพุ่งขึ้นไปชนกับฝากระโปรงบุบเลยนะฮะคิดดูนล้คันนะครับ ถ้ามันติดเครื่องแล้วเราเร่งเครื่องขึ้นไปเนี่ยมันกําลังอัดมันก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับในในส่วนของกําลังอัดในส่วนของที่2ก็คือห้องหล่อเย็นห้องหล่อเย็นก็คือห้องที่เป็นของเหลวที่เป็นน้านะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ทํางานเนี่ยมันจะต้องใช้น้ําในการหล่อเย็นนะครับพอพอน้ำถ่ายความร้อนจากเครื่องเนี่ยมาสู่ตัวเองนะครับก็คือเอาความร้อนเข้ามาสู่ ในตัวของน้ำนะครับน้ําก็จะวิ่งไปที่หม้อน้ำนะหม้อน้ําจะมีหลังพึ่งนะครับทำให้น้ำเนี่ยวิ่งผ่านหลังพึ่งแล้วพัดลมก็จะดูดเอาความร้อนออกจากน้ําแยกออกจากน้ําออกไปนะทาให้น้ำเนี่ยเย็นลงนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปสู่เครื่องยนต์อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะทําแบบนี้โดยโ,โดยการเปิดปิดของวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ําก็จะทําหน้าที่เปิดปิดให้น้ําร้อนเข้าไปสู่เครื่องยนต์ แล้วก็นําน้ําร้อนอีก,อ,กอีกข้างหนึ่งนะครับไประบายที่หม้อน้ำนะครับพัดลมเป็นตัวดึงเอาความร้อนออกจากน้ํานะครับอันดับที่3ห้องหล่อเย็นเออโทษทีครับห้องหล่อลื่นสิห้องหล่อลื่นก็คือเป็นที่อยู่ของน้ามันเครื่องเพราะว่าน้ามันเครื่องต้องฉีดขึ้นไปที่ ฝาสูบนะครับทำการเลี้ยงแคมชา่งทำการเลี้ยงในส่วนของการหมุนของพาวลูเบีวนะครับฉะนั้นเวลามันโอเวอร์ฮีทเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือน้ำมันก็จะถูกดันถ้าเกิดประเก็นฝาสูบในตรงนั้นเนี่ยมีการโงกขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะดันกำลังอัดเข้าไปสู่ในน้ำเรอเย็นนะครับก็จะทำให้น้ำเนี่ยพุ่งขึ้นมาเวลาเราเปิดฝาหม้อน้ำ ถ้าเกิดในกรณีที่ฝาสูบโกงแล้วประเกน็นฝาสูบเนี่ยมันถูกโก่งตัวขึ้นมานะครบน้ำมันเครื่องจะเล่นลอดเข้าไปในน้ํามันก็จะกลายเป็นสีกาแฟใสนมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามันหนักขึ้นกว่านนั้นอีกน้ํามันเครื่องมันจะเล่นลอดเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้นะครับเมื่อมันเข้าสู่ห้องเผาไหม้ก็เหมือนกับเราเอาน้ํามันเครื่องเข้าไปแทน น้ำมันเชื้อเพลิงแต่มันก็ยังมีน้ำมันเชื้อเพลิงฉีดเข้าไปนะครับมันก็จะทวีความรุนแรงขึ้นคล้ายๆกับมันโอเวอร์รันเหมือนเครื่องดีเซลนะครับเวลาที่เครื่องยนต์มันโอเวอร์ฮีทถ้ารถรุ่นใหม่ไม่มีเกจ่ความร้อนคันนี้มีเกจ่ความร้อนนะครับเพราะอาจจะลืมดูนะฮะเนื่องจากว่าเขาขับรถบนทางด่วนนะครับอันดับแรกนรับแอร์จะไม่เย็นนะยังไงแอร์ไม่เย็นนะครับก็เราต้องคิดแล้วนะครับว่าทําไมสาเหตุแอร์มันไม่เย็นนะครับ เมื่อแอร์ไม่เย็นโดยธรรมชาติคนเราก็จะเริ่มปิดแอร์วิ่งนะครับอพอเริ่มปิดแอร์ปุ๊บนะครับเราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันจะดังเสียงเคลกคล้ายๆเหล็กกระทบกันนะดังแกลงนะครับนั่นคือ,อสัญญาณบ่งบอกแล้วนะครับเครื่องเราเริ่มมีปัญหานะครับถ้าเป็นรถรุ่นใหม่มันจะมีไฟแดงโชว์ขึ้นมานะในภาวะปกติเนี่ยมันจะไม่โชว์อะไรทั้งสิน้นะครับหรือว่าถ้ามันมี เกความร้อนนะมันก็จะเลยครึ่งหนึ่งไปนะครับนั่นคือ,อสัญญาณบ่งบอกว่ามันร้อนมากๆนะครับจนทําให้เครื่องมันโอเวอร์ฮีทนะครับจนถึงขั้นขนาดที่มันน็อกดับไปเลยนะครับจากการที่มันโอเวอร์ฮีทเนี่ยมันจะทำลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวของแหวนลูกสูบกระเจนฝาสูบฝาสูบนะครับซึ่งผมก็จัดการ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมจะทำเป็นแยกอีก EP หนึ่งในเร็วๆนี้นะครับในการประกอบแบบและเอียดเลยนะฮะในแบบฉบับของผมนะดูมาร์กมันซึ่งมาร์กของ m a z d a 3นะครับเป็นเครื่องแซดหเยครจะเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนมากเลยนะครับตัวนี้ก็จัดการเปลี่ยนหมายวัดด้วยนะครับมันละลายเลยคิดดูแล้วกันและเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่าเครื่องมันจะเป็นยังไงบ้าง อินมันไว้นะครับซึ่งการรันอินเนี่ยจะต้องติดเครื่องแล้วก็ให้มันทํางานไปเรื่อยๆแล้วก็จนถึงอุณหภูมิที่มันทำให้พัดลมทํางานเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ไงเพื่อนๆที่ใช้รถนะไม่ไว่าจะเป็นนิสสันฮอน d a ามาสด้าโตโยต้าบีเอ็มเบนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิด <S <S สิ่งที่เพื่อนๆใช้ที่เพื่อนๆขับเนี่ยมันมีเสียงเขกนะครับแอไม่เย็นนะครับแอไมเย็นเราก็ต้องดูก่อนนะครับดับแรกเราก็ต้องดูก่อนนะครับจอดแบะดูน้ำนะฮะอย่าเปิดฝาหมอ้อน้ําเด็ดขาดนะครับในขณะที่เครื่องร้อนนะครับ ให้ดูสภาพของอเครื่องยนต์นะครับว่ามันมีกลิ่นเหม็นหไหมไหมนไหมเหมือนเราเผาน้ํามันเครื่องนะครับอันดับ2ก็คือดูพัดลมนะครับพัดลมมันทํางานหรือเปล่านะครับแล้วก็สิ่งสําคัญสุดๆเลยนะครับนะครับควรตรวจด,ดูน้ําในหม้อน้ำนะครับทุกทุกทุกวันยิ่งดีนะครับโดยไปดูหม้อพักน้ํานะครับ ถ้าหมอ้อพักน้ามันพร่องหรือว่ามันล้นขึ้นมาเนี่ยเป็นส,สัญญาณไม่ดีแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆใช้รถก็ตรวจดูดดตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกับผมได้ใหม่นะครับใน EP ที่ทําแบบละเอียดนะแล้วก็เจาะลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอบคุณมากมายเลยครับในการรับชมนะครับมีข้อเสนอติแนะนำยังไงก็เขียนลงไปใต้คอมเมนต์นะครับอยากให้ผมอธิบายตรงจุดไหนหรือว่าอยากให้ผม ทำอะไรก็แนะนํากันเข้ามาได้นะอย่าลืมนะครับป้องกันไม่ให้เครื่องโอเวอร์ฮีทนะเราควรตรวจดูน้ําทุกๆวันนะครับสําหรับรถที่ใช้งานมานะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถที่อายุเยอะๆแล้วนะครับเราก็ควรจะตรวจเช็คของพัดลมไฟฟ้านะเนื่องจากว่รถรุ่นใหม่เนี่ยมันใช้พัดลมไฟฟ้ารวมทั้งหวลาวน้ำนะครับนี่คือสิ่งสำคัญน,นะด้วยความพัถนาดีจากเมธาไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม